อ้าวเจอแล้วค่ะเพื่อนๆเห็ดลิ้นจือ ใหญ่มากๆเลยค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มีกี่ดอกเนี่ยหนึ่งสอง สามโอ้ สี่อันนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยงาม งามมากเลย เดี๋ยวสำรวจรอบตอก่อน สำรวจรอบตออุ้ยมีอีกเต็มเลยนู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ดอกนึงอุ้ย ลื่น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 อุ้ยนี่นี่อุ้ยดอกนี้อุ้ยดอกเบ้อเร่อเลย นู่นอีกดอกหนึ่งยังกระจานบินเดี๋ยวลงไปดู ลงไปดูแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปดูอะไรเดี๋ยวจะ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 เก็บมาแล้วนี่
อย่าเพิ่งเก็บอุ้ยอย่าเพิ่งเก็บอุ้ยดอกใหญ่มากเลยอย่าเพิ่งเก็บพี่เดี๋ยวก่อนนะคะมันเดินยากมันหาที่เหยียบไม่ได้มันลื่น เดี๋ยวก่อนดอกนี้ใหญ่มากเลย ตอนนู้นก็เยอะนู่นนู่นแหละที่พี่จับนั่นแหละ
เออเดี๋ยวเพนก็ไล่เก็บเดี๋ยวพี่เก็บข้างบน
นี่ตอใหญ่ เก็บเก็บเลยพี่เก็บเลยอู้อันนี้อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนี่
ดอกใหญ่ทำให้จะลำบาก
แล้วอันนี้มันก็ โอ้ต้นไม้เนี่ยมัน โอ้โห ดอกไม้มันขวางไว้มันไม่ให้เก็บได้ไง โอ้ย เก็บไหวไหมเนี่ย
ใหญ่ขนาดนั้นมันจะเก็บไม่ได้นะ
งัดขึ้นจ้ะพี่งัดขึ้น อู้ งัดขึ้น โอ้โหใช้ระบบถีบเลยใช่ไหม
ไม่หิน เป็นตีเอา
โอ้โอ้เนี่ยเนี่ยดอกใหญ่เลยเอาไงนี่ โอ้ยดอกมันมันเยอะมากเลยพี่ก้องเนี่ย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 เพิ่งเก็บไม่ได้เนี่ยมันใหญ่ ตัวเล็กเล็กพี่กิโหนนี่โอ้ย พี่กุ้ง เป็นเอาไม่ไหวดอกนี่นี่
เอาหินนี่ กุ้งอย่ามานะ
มันกระเด็นพี่มันกระเด็น
นี่พี่เอาหินทุบมานี่
อู้ อู้อันนี้มันดอกใหญ่มันไม่ขยับเลยอ่ะ อุ้ย หอบนู่นก็เยอะแยะเลย อู้นี่เยอะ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 มากเลย น้องยิ้มเพลงนี่ นี่พี่เอาไม่ไหวแรงมันไม่มี นี่ นี่ขอดูหน่อย ถ่ายเอามือเฉยๆไม่ไหวอ่ะ จ้ะ
เอาถุงในเป้มาเดี๋ยวช่วย
อู้ต้องถอดแป้งอีกเหรอมีดก็อยู่ในนั้น โอ้เดี๋ยวไม้ก็ระวังหลังนะ เอากระทืบอันนี้ออกก่อนไหมนี่นี่นี่มันจะหลุดแล้วนี่ ระวังหลังนะ โอ้ย โอ้ยแข็งแรงแข็งแรง อ่ะ อุ้ยหอบเห็ดดอกเดียวทำให้หอบอ่าเอาไม้กายสิทธิ์กระทุ้งใช่ไหม โอ้โห ของดีมันเอายากอย่างนี้แหละ
เพนเราก็จะให้เขาตรวจอย่างนี้เนี่ย
จ๋า ไม่ตรวจเรารู้อยู่แล้วพี่กินหลายเพิ่นกินเป็นปีแล้วพี่ เพนกินมาตั้งแต่ปีที่แล้วพี่ปิยะพากิน พี่ปิยะก็อยู่เพนก็อยู่
มาพี่เพนหนีนะ เดี๋ยวเพนตีหัวไม่รู้ด้วยนะ
อ่ะ
ไม่ใช่เอาถุงมาเร็วจะช่วยหิ้ว
เดี๋ยวก่อนโอ้โอ้เก่ง โหไม้กายสิทธิ์ คิดดูสิ
ไม่ก็อย่า
มีประโยชน์หลายอย่างโหเล่นตีเห็ดเลย เนาะเล่นตีเห็ดยังกับตีงู <laughs> เขา
อ่ะ
ไม่ใช่เข้าป่าตีงูนะเข้าป่าตีเห็ด
โอ้พี่กุ้งนั่นอีกสองเห็ดอ่ะ
โอ้ไหนมันใหญ่เอาไม่ได้พี่ไม่มีแรง
ใช่มันไม่มีแรง
เอาถุงมาถุงมาแล้ว
อู้อันนี้มันแห้งไปหรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิ
ไม่แห้งเอาไป เพนเก็บแล้ว
โอ้ได้ได้ได้อู้นี่สองดอกเบ้อเลย
ทำลายเขาแล้วเอาไปด้วย
ท่านเดี๋ยวเดินลงทางไหนนี่
อู้ ดอกใหญ่จริงๆเลยพี่ดู
เอาถุงมาเอาถุงมาเร็ว
เต็มหน้ากล้องเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนหาทางขึ้นมาไม้กายสิทธิ์มันอยู่ไหนยงบนเหรอ
อยู่ข้างบนนี้
โอ้แล้วก่อนแล้วก่อนโอ้ยมันขึ้นยากด้วยนะมันลื่น โอ้ยดูดอกนี่มันกอดกันเนี่ยสองดอกนะ เนี่ยดอกใหญ่ใหญ่
มาเอาถุงมาช่วยหิ้ว
โอ้ยพี่กุ้งโอ้ย
ไม่มันดำมันดำขนาดนี้มันได้มันพันดำเหรอ
ไหนโอ้ย ใช่ใช่นี่มันพันดำพี่อันนี้มันพันดำ
เหรอ ที่เจอแต่พันแดง
นี่พันแดงที่เราเก็บมาเมื่อกี้อันนี้มันพันดำจ้า
เหรออืม
โอ้ดอกอย่างนั้นเลยนี่
อืมถุยนี้เป็นขี้ตะไคร่เลยใช้ได้ไหมนี่
นี่ ได้มันไม่ใช่ขี้ตะไคร่ มันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ยไปนี่เดี๋ยวต้องเอาชื้อมันมาปล่อย
เอาถุง เอาถุงมา
โอ้โห โอ้ยนี่ก็ตีเห็ดนะคะ ไม่ใช่ตีงูนะหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้ตีอะไรนะเข้าป่าตีเห็ด
อ่ะเพน
โอ้
เพน
ฮะ
จ๋า